สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถูกรางวัลที่ 1 102 ล้าน ถูกรางวัลที่ 1 102 ล้าน สลากดิจิทัลเป๋าตัง ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 17 มกราคม 2566 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 812519 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 443 389 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท 849 564 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท 47 รางวัลข้างเคียง รางวัลที่ 1 มี 2 รางวัล รางวัลละ 100,000 บาท 812 518 812 520 ล่าสุด นายลวรณ แสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากร ในฐานะ ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยว่า สลากดิจิทัลงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 โดยรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 812519 ปรากฏว่ามีจำนวนใบที่ถูกรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 17 ใบ รวม 102 ล้านบาท โดยมีผู้ถูกรางวัลทั้งหมด 4 คนดังนี้ ถูก 1 ใบจำนวน 2 คนรับ 6 ล้านบาท ถูก 5 ใบจำนวน 1 คน รับ 30 ล้านบาท ถูก 10 ใบจำนวน 1 คน รับ 60 ล้านบาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ